แก๊สมีมวลเท่าไหร่นะ 1.5 กรัม 1.50 กรัม บรรจุอยู่ในภาชนะ 0.250 ลิตร แสดงว่าปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่ฮะ 0.02 0.25 25 ลิตร ความดัน คือ P นะฮะ1 จุดอะไรนะ 1.61 บรรยากาศนักเรียนคำนวณล่วงหน้าไปได้เลยอุณหภูมิ300 เคลวิน นะอุณหภูมิ เท่ากับ300 เคลวิน โจทย์ถามว่า แก๊สนี้มีมวลต่อโมลเท่าใด เพราะฉะนั้นมวลต่อโมลแสดงว่าเขาหาอะไรครับนักเรียน มวลโมเลกุลนั่นเองถูกไหม มวลต่อโมลแสดงว่าเราต้องจัดฟอร์มให้เป็นกรัมต่อโมลนั่นเองครับ นี่ถ้าเกิดเราไม่ได้ตรงนี้ว่ามวลต่อโมลคืออะไรเธอก็ไม่รู้แล้วล่ะบางทีโจทย์จะถามว่าแก๊สนี้มีมวลโมเลกุลเท่าใด ทีนี้พอถามว่ามวลโมเลกุลเท่าใดเธอก็งงทันทีเอ๊ะมวลโมเลกุลมันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ในโมลนั่นแหละ <laughs> แต่ตอนนี้เราจัดฟอร์มให้เป็นกรัมต่อโมลก็ได้เลยอ้าวเริ่ม มวลโมเลกุลแก๊สในที่นี้คือกรัมต่อโมลอ้าวไหน ข้อมูลอีกตัวหนึ่งครับค่าคงที่แก๊สฮะ 0.0821 บรรยากาศ ลิตรต่อด้วยโมล ส่วนเคลวิน โอเคนะ อ่ะเริ่มเลยกรัมต่อโมลแก๊สมวลกี่กรัมครับ 1.50 กรัม ได้มวลละ แก๊สมวลเท่านี้ โมลล่ะอ๋อโมลเป็นตัวหารอยู่พอดีเลยใช่ไหม เราก็คูณด้วยเลยครับ 0.0821 บรรยากาศ นักเรียนเติมหน่วยด้วยนะครับจึงจะชัดเจน ในสูตรเขาไม่มีหน่วยนะมันก็เลยเติมแต่ตัวเลขลัดเอาแต่ถ้าเกิดเราเติมหน่วยแบบนี้เธอมองเห็นได้ ตลอด นะครับ เราได้มวลต่อโมลเรียบร้อย นี่นะครับมวล ต่อโมลมีครบแล้ว นะเป็นอัตราส่วนกันอยู่พอดีที่เหลือเราก็ตัดออก เราจะตัดอะไรก่อนดีฮะตัดตัวล่างก่อนเนาะอุณหภูมิเคลวินครับโจทย์ให้มากี่เคลวิน300 เคลวิน ความดันเท่าไหร่ครับนักเรียน เอามาทำไมด้วยความดันเอามา เอาความดันมาทำอะไร <laughs> เอามาทำอะไร อันนี้ตัวตั้งก็เอามาหาร 1.61 บรรยากาศ อ้าวอุณหภูมิตัดเรียบร้อย ความดันตัดเรียบร้อย เหลือปริมาตรก็เอามาหารครับ เศษ1ส่วน 0.25 ลิตร วิธีการมาหารโดยที่ไม่มีตัวคูณนั่นเองก็เป็นส่วนกลับแบบนี้เลยนะครับ นะ เศษ1ส่วน 0.25 ลิตร มันก็จะตัดทอนกันได้หมดทุกตัวละ นะบรรยากาศตัดบรรยากาศเช็คนะฮะเคนวินตัดเคนวิน ปริมาตรเป็นลิตรตัดปริมาตรเป็นลิตรหน่วยที่เหลือก็คือกรัมต่อโมลเรียบร้อยนะครับ นะเราจะตอบหน่วยเป็นกรัมต่อโมลก็คือเป็นหน่วยของมวลโมเลกุลนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่า แก๊สตัวนี้คือแก๊สอะไรนั่นเองก็อาจจะทำนายได้เลยว่าพอเราทราบมวลโมเลกุลปุ๊บเธอก็มาดูว่า แก๊สนี้คือแก๊สอะไรบางทีโจทย์ถามนะครับ ให้คำตอบเรื่องนี้ทุกอย่างหมดปุ๊บถามว่า ข้อใดเป็น แก๊สชนิดนี้คือแก๊สชนิดใดนะก็มีเทนอะไรก็ว่ากันไปเขียนสูตรมาโอเคนะตอนนี้เราคำนวณได้น่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ92 กรัมต่อโมล เพราะฉะนั้นก็ลองไปดูครับว่า 92 กรัมต่อโมลเนี่ยมันคือแก๊สอะไรโอเคเนาะเราก็ไปดูสูตรว่าสูตรตัวไหนที่มีมวลโมเลกุลเท่านี้นั่นเองก็กากบาทได้เลย โอเคนะครับ นะ เรียนอยู่โรงเรียนเจอครูบังนะ <laughs> ใช่ไหมครูยืนสอนยืนไปบังที่หน้าจอเลยนะฮะแต่เพื่อนอยู่บ้านเนี่ยโอ้โหจอเต็มๆเลยนะ เห็นครูหันหลังให้ไวๆอยู่นั่นนะฮะ